บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากนิปุณ ปิติมานะอารี รางวัลเหรียญทองโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ สาขาคณิตศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เยาวชนคืออนาคตและกำลังสำคัญที่จะพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า และเวทีการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่สร้างเยาวชนที่มีความสามารถ เพื่อผลักดันให้เป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไป
ตอนนี้ผมยังตัดสินใจไม่ได้ว่าผมจะเลือกที่จะเรียนอะไร แต่ผมเชื่อว่าผมอยากจะทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติโดยใช้ความรู้ที่สั่งสมมาทางด้านคณิตศาสตร์ หรือว่าทางด้านตรรกะหรือว่าความคิดกระบวนการคิดอย่างเงี้ยครับ ก็คืออยากใช้เป็นประโยชน์เพื่อประเทศชาติครับ
นิปุณ ปิติมานะอารี นักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ตัวแทนเยาวชนไทย อีกหนึ่งความภูมิใจของไทย ที่สามารถคว้ารางวัลเหรียญทองโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ สาขาคณิตศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ประเทศอาร์เจนตินา
ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าทุกคนก็มีความเก่งความสามารถในด้านที่ตัวเองถนัด แต่ปัญหาคือว่าจะหาเจอหรือเปล่า บางคนอาจจะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเก่งคณิตศาสตร์ อาจจะเก่งกีฬาก็ได้ เก่งดนตรีก็ได้ ก็คือต้องหาจุดพวกนี้ให้เจอ แล้วก็คือเป็นสิ่งที่เราชอบ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราถนัด ก็คือตรงนี้จะทำให้เราทำทำอะไรแสดงออกมาได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราหาจุดจุดนั้นเจอว่าเราชอบอะไร เราก็มุ่งไปทางนั้น มันจะช่วยให้เรามีความสำเร็จประสบความสำเร็จครับ
ไทยเบฟขอบันทึก นิปุณ ปิติมานะอารี รางวัลเหรียญทองโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ สาขาคณิตศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน